อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
น้องซิฟ้าคะ หน้าร้อนและยังเป็นช่วงปิดเทอมแบบนี้ เด็กๆเขาจะทำอะไรกันคะ
ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมแบบนี้เด็กๆในชุมชน เขาก็จะมารวมตัวกัน แล้วก็จะมีการเล่นที่ง่ายๆ สนุกๆมาเล่นกันค่ะ
ค่ะแล้วการละเล่นของเด็กๆเขามีอะไรกันบ้างคะ แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เขามีการละเล่นที่ต่างกันไหมคะ
ค่ะก็ในแต่ละจังหวัดก็จะมีการละเล่นที่มีทั้งความแตกต่างกัน แล้วก็มีทั้งความเหมือนกันค่ะ และในความเหมือนกันก็จะมีความแตกต่างกันที่มีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นภายในตัวค่ะ
น่าสนใจนะคะ เราไปเล่นกันดีไหมคะ
ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือเราจะเล่นอะไรกันดีล่ะคะ เพื่อให้เหมาะกับหน้าร้อนในช่วงนี้อะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมคุยกับเราค่ะ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ เราคุยในเรื่องการละเล่นของในช่วงปิดเทอม
และดิฉันก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็น่าจะมีการละเล่นที่กันในช่วงปิดเทอมเหมือนกันนะคะ แล้วคุณครูล่ะคะมีอะไรบ้าง
ในช่วงสมัยเด็กๆดีกว่านะคะ ช่วงสมัยเด็กๆนั้น ครูก็เป็นคนซนคนหนึ่งนะคะ เล่นได้เกือบทุกประเภท โดยเฉพาะ เขาเรียกอะไรอะเกม ตีปลากระป๋องอะค่ะ เราตั้งกระป๋องนมที่ไม่เป็นฐาน จากฐานใหญ่ก็กลายเป็นฐานเล็กที่สุดคล้ายกับพีระมิดเนาะทีนี้เล่นก็ไม่ใช่เล่นคนเดียวนะคะ ก็มีกลุ่มเพื่อนหลากหลาย ซึ่งทำให้เราสนุกสนานหัวเราะนะคะ เราได้อะไรมากมายจากสิ่งนี้หนึ่งคือความสามัคคีและก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะ
ค่ะ แล้วคุณครูเคยเล่นว่าวไหมคะ
สำหรับครูนั้นแน่นอนต้องไม่พลาดในเรื่องนี้ เพราะว่าความซนในแบบผู้ชายนี้มันก็ <laughs> ถึงขั้นว่าเอาอะไรคะไม้ไผ่นะมาสานนะคะ เห็นรุ่นพี่เขาทำนะคะเขาแบบ จะอะไรอะสร้างว่าวของตัวเองอะ แล้วเราก็อยากเป็นบ้างหรือเกิดรู้สึกแบบสนุกนะคะลองดูก็ได้นะคะ พอได้ปุ๊บเรารู้สึกภูมิใจว่าโอ้ นะก็การใช้เวลาตรงนี้มันมีค่าตรงที่ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านอะในอดีตอะมัน มีคุณค่าสำหรับเราณวันนี้ยังจำได ว่า ครั้งหนึ่งเราก็ได้สร้างอะไรที่ยากที่สุดสำหรับเรานะคะในฐานะเด็กคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
คุณครูคิดว่า ว่าวในสมัยก่อนกับสมัยนี้มีความแตกต่างอย่างไรบ้างคะ
ครูคิดว่า แน่นอนว่ามันจะต้องมีส่วนที่แตกต่างกัน มีบางมุมนะคะที่ครูเห็นอยู่นะคะ ก็คือในเรื่องของรายละเอียดในการขั้นตอนของการทำว่าวคนสมัยก่อนเนี่ยจะประณีตละเอียดอ่อนทำให้ ว่าวเนี่ย สามารถเป็นได้ทั้งความสวยงาม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะคะแต่ในปัจจุบันครูเห็นได้ถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของ มนุษย์นะคะ แล้วก็มีหลากหลายแบบมีสีสันมากขึ้น แต่ถ้าเรื่องรายละเอียดนี้ครูคิดว่า ยังไม่ได้ขั้นนั้นมากมายนะ
และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับทางรายการของเราค่ะ
เราก็มีของเล็กๆน้อยๆมอบให้คุณครูค่ะ เรามาเล่นหมากเก็บกันไหม
ไม่เอาอ่ะเด็กเกินไปเอาหมากรุกดีกว่า
หมากรุกดูผู้ใหญ่เกินไป นะ
งั้น เอาลูกข่าง
ลูกข่างอันตรายลูกแก้วดีกว่า
ไม่เอาอ่ะลูกแก้วเล่นไม่เป็น
แล้วเอาอะไรดีนะ
งั้น ถามคุณผู้ชมดีกว่าค่ะ
ถามคุณผู้ชมกัน อะไร ห้า
ค่ะและแล้วเราก็ได้สิ่งที่เราจะมาเล่นกันแล้วนั่นก็คือว่าวนะคะ
แล้วว่าเขาทำยังไงกันนะ
งั้นเราส่งต่อให้พิธีกรภาคสนามกันเลยนะคะงั้นเราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะวันนี้เราสองคนมารับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามในวันนี้นะคะ
ค่ะที่แล้วนะคะพิธีกรของเราได้มีการนำเสนอการละเล่นชนิดหนึ่งค่ะนั่นก็คือว่าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และเขาสองคนได้ขอให้พวกเราไปหาว่าว่าวเนี่ยเขาทำกันยังไงใช้อะไรทำบ้างมีลวดลายแบบไหนแล้วมีทำขายไหม
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้มายืนอยู่ที่หน้าร้านว่าวบาติกกรอบรูปค่ะ ซึ่งเราจะไปดูกันนะคะว่าเขาทำว่าวกันยังไงพร้อมยังคะน้องฟาดิลา
พร้อมค่ะ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
เรามารู้จักกับทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สลามครับ
ไม่ทราบว่าร้านว่าวบาติกนี้ก่อตั้งมาแล้วกี่ปีคะ
ร้านว่าวบาติกนี้ก่อตั้งเป็นร้านนี้มา3 ปี แต่ว่าก่อตั้งของร้านว่าวบาติกนี้ตั้งมาแล้ว10 ปี สมัย ปี 2547 จนถึง558 ก็เกือบ11 ปี เริ่มจากเยาวชนว่าวบาติก แล้วก็มาเป็นร้านว่าวบาติก ได้เริ่มการทำว่าวและการทำผ้าบาติก ด้วยการเอาเยาวชนของชุมชน มาร่วมกันทำงานศิลปะ เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์ให้เกิดการมีงานทำเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่เยาวชน ก็เลยก่อตั้งมา ให้ทำว่าว โดยการทำว่าวเนี่ยก็คือเป็นว่าววงเดือนว่าวบูรัน
ค่ะ
เริ่มจากตรงนั้นก็คือทำด้วยผ้าบาติก ก็โดยทำผ้าบาติกพร้อมกันกับว่าวก็คือทำทรงผ้าด้วยผ้าแล้วก็มาติดที่ตัวว่าว จึงกลายมาเป็นงานโอท็อปแล้วก็เกิดการใส่กรอบรูป ก็เลยวางขายตามร้าน ทั่วไปจนเกิดการพัฒนาสินค้าขึ้นมาเรื่อยๆ จึงได้ก่อเกิดเปิดร้านขึ้นมาก็เป็นร้านว่าวบาติกขึ้นในปัจจุบัน อย่างแรกเราต้องสร้างโครงสร้างของว่าวก่อน โครงสร้างตัวนี้คือว่าววงเดือนฮะ ว่าววงเดือนเสร็จเราทำโครงสร้างด้วยไม้ไผ่แล้วก็ใช้ลวด เข้าหากันชนกันพอเสร็จปั๊บ เราก็มาตั้งบนผ้า สมมติว่านี่เป็นผ้าสีขาวหมด แล้วก็มาตั้ง แล้วก็มาเขียนลายมาเขียนขอบของว่าวก่อนให้เป็นรอบรูปทรงของว่าว ออกมาแล้วก็ร่างด้วยดินสอเราก็มาแต่ก่อนใช้บาติกด้วยต้มเทียนใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราใช้ด้วยบาติกเส้นทองเส้นเงิน
ค่ะ
เขาเรียกว่าตัวยาเอาไว้เขียนบนผ้าก็มาเขียน ตามเส้นที่เราร่างไว้แล้วก็ตั้งไว้ให้แห้งแป๊บหนึ่ง ประมาณ10 นาที พอเสร็จปั๊บเราก็มาเอาสีบาติกสำเร็จรูปใส่ ถ้วยมาแล้วก็จุ่มสีเข้าไป แล้วมันก็จะได้เป็นสีตามที่เราต้องการจะได้เป็น ทรงตัวว่าวอย่างนี้ ตามแบบที่เราได้ ดับไว้ จากนั้นก็คือขั้นตอนการแปะ ผ้าบน ว่าว ก็คืออุปกรณ์การแปะก็คือใช้กาวยาง กาวรองเท้า กาวแล้วก็มาทาตัวว่าว รอบตัวว่าว แล้วก็เอาว่าวตั้ง นี่แล้วก็เอา
ทำการแปะเลย
การแปะเลยก็คือเอาผ้าตั้งเลย ที่ จุดศูนย์กลางที่ปีกไว้ก่อน พอทีนี้ เราก็ ตัดช่วงตรงนี้ออกก่อน ก็ต้องเป็นขั้นตอนเราต้อง ตัดแปะด้านบนก่อนแล้วทีนี้ก็ลงมาข้างล่าง พอข้างล่างข้างบนเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างต่อ ว่าวจำลองนี่ก็เหมือนกับทำว่าวของจริง ว่าวตัวใหญ่ ก็เหมือนกันเวลาแปะเวลาทำ
วิธีการทำก็เหมือนกัน
คล้ายกัน ใช่เหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ว่าแค่เราย่อขนาดแล้วก็ เราใช้ ลวด แต่ถ้าเป็นว่าวจริงว่าวตัวใหญ่จะใช้ไม้ไผ่ทั้งหมดเลย กระดาษนี่คือ กระดาษแววเอาไว้ทำ
อืม
ขน ตกแต่งว่าว นี้เราก็ใช้กรรไกรตัด
อืม
ผ้าบาติก จะขายดี กระดาษนี่ก็จะมีสองชนิด แกะ การแกะ ด้วยมีด
โอ้เหมือนแกะสติกเกอร์แบบ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เอากระดาษสีมาแปะด้านหลังแล้วก็จะ สีจะทะลุออกมา
อ๋อเป็นชั้นๆใช่ก็คือต้องวางแผนก่อนว่าจะให้สีอะไรก่อน
เป็นชั้นๆ ใช่ แล้วก็ชนิดที่สองการลงสีด้วยสีโปสเตอร์สะท้อนแสง ก็เหมือนกันประดิษฐ์เหมือนกัน ประดิษฐ์ตกแต่ง เป็นว่าว สุดท้ายนี้อยากฝากบอกน้องๆทุกคน ที่ชื่นชอบในการเล่นว่าว ขอให้มีการอนุรักษ์ให้มีการละเล่นว่าว ทุก ฤดูกาลเพราะว่ามันคือการละเล่นของชาวมาลายู ที่ได้สืบทอดมาให้ เยาวชนรุ่นหลังได้มา เล่นว่าวด้วยกันและ แบร์ก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังสืบทอดแล้วก็ อยากจะสอนและอยากทำให้น้องๆได้ดูว่าการทำว่าว การผลิตว่าวแต่ละประเภท มีการผลิตกันยังไง ถ้าน้องๆสนใจอยากจะทำว่าวหรือว่าอยากจะเล่นว่าว ก็ศึกษาแล้วก็ดู งานของพี่ได้